เป็นมหาวิกฤตจริงๆสำหรับโควิดระลอกที่สามนี่นะครับ
ค่ะ
ตัวเลขวันนี้อย่างที่คุณศรีบอกนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ราย ก็เป็นตัวเลขที่สูงนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเนี่ย
อืม
สิบเก้า ราย ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสอง แล้วนะครับ โดยจำนวนผู้เสียชีวิตใน สิบเก้า รายเนี่ยแบ่งออกเป็นผู้หญิง สิบเอ็ด เป็นผู้ชาย แปด คนนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เจ็ด สมุทรปราการและปทุมธานีจังหวัดละสอง นครสวรรค์ สมุทรสาคร กาญจนบุรี ชลบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา นครปฐม และจังหวัดสุรินทร์จังหวัดละหนึ่งรายนะครับ อายุของผู้เสียชีวิตอยู่ระหว่าง สี่สิบสอง ปี ถึง เก้าสิบสาม ปี จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดประจำวันนี้ แปด พฤษภาคม กรุงเทพมหานครวันนี้เนี่ยทะลุหลักพันมานะ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีผู้ติดเชื้อวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ครับ นนทบุรี สองร้อยสิบเจ็ด สมุทรปราการ หนึ่งร้อยสิบสี่ ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งร้อย นะครับ รองลงมาก็เป็นปทุมธานี เก้าสิบสาม สมุทรสาคร เจ็ดสิบเจ็ด ชลบุรี เจ็ดสิบสอง ปราจีนบุรี หกสิบสาม ระนอง ห้าสิบ สุราษฎร์ธานี สามสิบห้า นี่คือ สิบ จังหวัด ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดประจำวันนี้นะครับ
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้กรณีที่ลุงวัย หกสิบสอง ปีที่ชื่อนายสงวนศักดิ์แซ่หยองนะคะ ที่ติดเชื้อโควิดแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่ฮอสพิทอลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าลุงยังกักตัวไม่ครบ สิบสี่ วันค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ปล่อยกลับบ้านแล้วก็ให้นั่งรถแท็กซี่กลับคนเดียว และสุดท้ายคุณลุงมาเสียชีวิตหลังจากลงแท็กซี่ก็คือล้มลงตอนที่จะเดินเข้าบ้านนี่แหละค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่แขวงบ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่คุณลุงลงมาจากรถแท็กซี่ คือตอนแรกเนี่ยอาการปกตินะคะ แต่ว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็นั่งพักหน้าบ้านเพื่อน แล้วก็ล้มฟุบลงไปหมดสติเสียชีวิต ทั้งๆอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรจะถึงบ้านตนเองอะค่ะ นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ครับ
ญาติเห็นภาพแล้วก็เลยคาใจว่าทำไมโรงพยาบาลถึงปล่อยผู้ป่วยกลับบ้านมาเองทั้งๆที่ยังไม่ครบ สิบสี่ วัน
ครับ
แล้วก่อนออกจากโรงพยาบาลตรวจเช็คร่างกายแล้วหรือเปล่าว่าแข็งแรงดีไหม ทำไมใช้คำชาวบ้านเลย ทำไมถึงให้มากลับมาตายที่บ้านแบบนั้นนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันบางเพจก็นำไปโพสต์ว่าลุงคนนี้เนี่ยหนีกลับมาเองบ้าง นั่งแท็กซี่กลับมาบ้าง ล่าสุดผู้เป็นญาติก็เลยต้องโพสต์ผ่านทาง เฟสบุ๊ค เพื่อชี้แจงนะคะ ว่าอาการเนี่ย เป็นยังไง แล้วก็คุณลุงไม่ได้หนีกลับมาเอง
อืม
ได้รับการยืนยันจากสถานที่กักตัว แล้วก็โชว์เอกสารยืนยันว่าได้รับอนุญาตให้กลับมาค่ะพี่จง
ครับ เออ คือก็มีหลานเนี่ยเอาเอกสารมายืนยันบอกว่าคุณอาไม่ได้หนีกลับนะครับ คือทาง ฮอสพิทอล ที่รับรักษานั้นมีการปล่อยตัวกลับมานะครับ แล้วก็นั่งแท็กซี่กลับมา อันนี้ก็เป็นเอกสารยืนยันนะฮะ เป็นเอกสารของสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ หลังจากนั้นครับ ผู้สื่อข่าว เวิร์คพอยท์ ของเราคุณผู้ชมฮะ ก็ได้ลงพื้นที่นะครับ ไปพูดคุยกับหลานของคุณลุง โดย คุณลุงที่เสียชีวิตนี่นะครับ เห็นบอกว่าอยู่ในซอยแฟลตสุขมนแล้วก็ซอยจุรินทร์ถนนบริพัตรนะครับเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ไปคุยกับหลานชายชื่อว่านายชาตรีโชติดำรัสนะครับซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณอาของเขาเนี่ยได้ลงจากรถแท็กซี่ตอนประมาณตีห้าครึ่ง ฝั่งตรงข้ามซอยแล้วก็เดินเข้าซอยเพื่อจะกลับบ้านมาไม่ถึงสิบเมตรก็นั่งพักที่เก้าอี้หินอ่อนแล้วก็โทรตามพ่อกับแม่ของเขาให้ออกมารับเพราะมีอาการผิดปกติเดินไม่ไหวญาติวิ่งออกมาตอนหกโมง เห็นว่าคุณอาเนี่ยลงไปนอนคว่ำหน้ากับพื้นสภาพตัวซีดทั้งตัวแล้วก็หมดลมหายใจแล้วนะครับทางครอบครัวจึงได้พากันพยุงร่างคุณอาต่อมามีเจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บศพไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและมีการระบุสาเหตุการตายบอกว่าระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว เช้าวันนี้นะครับได้มีการทำพิธีฌาปนกิจศพคุณอาเป็นที่เรียบร้อยทางครอบครัวยังติดใจในสาเหตุการตายยืนยันบอกว่าคุณอามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับเชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากที่ติดเชื้อโควิดแน่นอน แต่มีระเบียบจากกรมควบคุมโรคห้ามทำการผ่าชันสูตรศพผู้ติดเชื้อโควิดทำให้ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนายชาตรีหลานผู้เสียชีวิตยืนกรานสงสัยในการปล่อยตัวว่าทำไมมีการปล่อยตัวกลับบ้านทั้งที่ไม่ครบ สิบสี่ วัน โดยระบุว่าทาง Hospital ให้ข้อมูลไทม์ไลน์อาของเขาคลาดเคลื่อนเพราะอาได้รับแจ้งจากเพื่อนว่าติดเชื้อโควิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนไปตรวจหาเชื้อทราบผลวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนรถพยาบาลมารับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนหากดูจากระยะการรักษา ก็เพียงแค่ประมาณ สิบ วันก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงปล่อยตัวกลับมาก่อนครบ สิบสี่ วันเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ว่าคุณคุณปล่อยคนไข้ออกมาได้ไงตอนตีห้ากว่า แล้วก็ไม่ได้โทรบอกที่บ้านว่ากำลังออกมาแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่ได้ตรวจร่างกายอาผมก่อนออกมาด้วย เพราะว่าถ้าเกิดปกติ
อืม
ถ้าเกิดว่า เขาแข็งแรงจริงที่สามารถแบบรักษาตัวที่บ้านได้อะ แล้วทำไมอยู่ดีเขาเดินแค่สิบเมตรอะพี่เขาล้มแล้วเขาเสียชีวิตไปเลย เขาตีเรื่องว่าเสียชีวิตจากโควิดน่ะผมไม่สามารถชันสูตรศพได้
อืม
ซึ่งผมก็ต้องข้องใจอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่า คุณจะปล่อยคนไข้คนหนึ่งกลับมารักษาตัวที่บ้าน เขาก็ต้องแข็งแรงที่พร้อมที่จะมารักษาตัวต่อที่บ้านแต่นี่ มันไม่ใช่อะพี่ทำไมแพทย์อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าตอนออกมาคุณต้อง recheck ร่างกาย แต่นี่คุณไม่ได้ทำ
อืม อืม คือเราสงสัยว่าทำไมถึงไม่ recheck ร่างกายอันนี้ถ้า
ใช่แสดงแสดงแสดงว่าคุณสะเพร่าในหน้าที่หรือเปล่าหรือคุณปล่อยคือคุณว่าคุณคุณแค่สัมภาษณ์อาการอาผมว่าอุ๊ยกลับบ้านเองได้งั้นคงไม่เป็นไรหรอกมันก็ไม่ใช่เพราะว่าคนเราไม่สามารถมองเห็นร่างกายภายในตัวเองได้
อืม
เพราะไม่รู้ว่ามันเสียหายขนาดไหนพี่ลองคิดกลับกันง่ายๆเลยพี่ถ้าเกิดว่า
อืม
อาผมยังมีสามารถแพร่เชื้อได้อยู่เนี่ยแท็กซี่คันนั้นเขาก็ซวยไปอีกทีหนึ่งเขาต้องหยุดงานสิบสี่วันตอนนี้ผมก็ผมก็พยายามตามหาตัวเขาอยู่ ว่าคุณ
อันนี้ก็คือฝั่งของหลานชายผู้เสียชีวิตนะครับก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้แต่ว่าทางทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ของเรานะครับก็ได้สอบถามกับทางผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาตินายแพทย์จินดาโรจนเมธินในฐานะที่เป็นผู้ดูแล hospitel ที่นายสงวนศักดิ์ผู้เสียชีวิตมารักษาตัวซึ่งได้มีการชี้แจงไทม์ไลน์บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นกลุ่มคนไข้อาการไม่รุนแรงที่เรียกว่ากลุ่มสีเขียวนะครับจากข้อมูลการตรวจเชื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนทราบผลวันที่ ยี่สิบหก เมษายนต่อมาทางครอบครัวติดต่อ call center ให้ส่งรถไปรับจากนั้นนะครับทีมแพทย์ก็มีการซักประวัติแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ไม่มีโรคประจำตัวจึงได้มีการวัดอุณหภูมิเอ็กซเรย์ปอดและให้เข้ารักษาอยู่ที่ hospitel ซึ่งตามขั้นตอนการกักตัวหรือรักษาผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนี่ยจะให้คนไข้กักตัว สิบสี่ วันกรณีนี้เริ่มนับวันแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครบ สิบสี่ วันคือ เจ็ด พฤษภาคมเมื่อวานนี้นะครับครบกำหนดการกักตัว
ค่ะ อืม
แล้วก็ เมื่อมีการตรวจสอบว่าหายป่วยแล้วก็ปล่อยให้กลับนะครับทีนี้เนี่ยกรณี ของนายสงวนศักดิ์ผู้เสียชีวิตนั้นบอกว่าอยู่ในการดูแลของแพทย์พยาบาล สิบเอ็ด วันโดยมีพยาบาลตรวจวัดอุณหภูมิวันละสองรอบค่าอุณหภูมิไม่มีไข้อัตราเต้นหัวใจระดับออกซิเจนปกติมีอาการดีขึ้นตามลำดับจึงได้ตกลงจำหน่ายให้ผู้ตายนั้นเดินทางกลับบ้านซึ่งผู้ตายบอกว่าจะเดินทางกลับโดยแท็กซี่เองนะครับ
อืม
ก็เดินทางกลับวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเช้ามืดเลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
นะ ทีนี้ค่ะ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตทางผอ.ยืนยันว่าไม่น่าจะเกิดจากสาเหตุว่าติดเชื้อโควิดตายเพราะผลเอ็กซเรย์ปอดเป็นปกติอาการคนไข้เป็นปกติทุกอย่างไม่เคยพบว่าผู้เสียชีวิตโควิดรายใดที่มีอาการดีขึ้นแล้วไปเสียชีวิตมีแต่ว่าอาการรุนแรงขึ้นแล้วเสียชีวิตนะครับนี่นะฮะเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมฮะคือทางคุณหมอจินดาเนี่ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งนะครับก็บอกว่าไม่น่าจะเกิดจากโควิดแล้วเสียชีวิตนะครับเพราะว่าอาการคนไข้นั้นดีขึ้นเป็นปกติทุกอย่างแล้วนะครับ สาเหตุที่ทาง hospitel ไม่ได้ทำการตรวจหาเชื้อและตรวจร่างกายเอ็กซเรย์ปอดก่อนปล่อยตัวผู้ป่วยกลับตามที่ญาติสงสัยผอ.บอกว่าตามขั้นตอนเมื่อผู้ป่วยในกลุ่มไม่แสดงอาการกักตัวครบกำหนดแล้วการตรวจหาเชื้ออาจไม่ได้ค่าที่สัมพันธ์กันเพราะในร่างกายผู้ป่วยที่หายไม่สามารถแพร่กระจายเชื้อได้แต่จะมีซากเชื้ออยู่ในร่างกาย สองถึงสาม เดือน
ค่ะ
เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
แรกเริ่มที่นับคือวันที่มีการตรวจเชื้อในโพรงจมูก ไม่ใช่วันที่เข้ามาที่โรงพยาบาลนะครับหรือ hospital เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไข้ตรวจโพรงจมูกวันที่หนึ่งแต่มานอน hospital วันที่ ห้า การจำหน่ายก็จะเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ นะครับผม เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Hospital ถึงจำหน่ายคุณลุงในวันนั้น เพราะมันครบตามแนวทางการดูแลที่ได้มีการวางไว้ ตลอดระยะเวลาที่คุณลุงอยู่ใน Hospital เรานะครับ ก็มีการติดตามอาการทุกวัน มีการบันทึกการพยาบาล บันทึกผลอุณหภูมิ บันทึกออกซิเจน อยู่ในเวชระเบียนตลอด แล้วกระทั่งคนไข้เองก็ยังได้มีการพูดคุยกับญาติว่าอาการดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็จะได้รับการกลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็ยืนยันว่าอาการของคุณลุงเนี่ยดีขึ้น เพราะถ้าไม่ดีขึ้นเราจะไม่ปล่อยกลับแน่นอน ทีนี้พอถึงครบกำหนดปุ๊บเนี่ย เราจะไม่มีการเอ็กซเรย์หรือว่าทำการตรวจเชื้อซ้ำ เพราะการตรวจเชื้อซ้ำเนี่ยมันจะไม่สามารถ แปลผลได้ เนื่องจากว่าการตรวจเชื้อเป็นการตรวจซากโปรตีน เป็นการตรวจโปรตีนส่วนของไวรัสนะครับ คนไข้ที่ผ่านไป สิบสี่ วันแล้วไม่แพร่กระจายเชื้อ แต่ซากไวรัสหรือซากโปรตีนเนี่ยมันยังคงอยู่ แล้วก็อยู่ได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการทำการสวอปซ้ำก่อนจะจำหน่ายคนไข้ เราจะดูจากระยะเวลา ประเมินจากอาการคนไข้ ประเมินจากระดับความเข้มของออกซิเจน แล้วก็อุณหภูมิว่าคนไข้เนี่ยปลอดภัย แล้วเราก็จะจำหน่าย
นี่นะครับส่วนรถแท็กซี่เนี่ยที่มาส่งคุณลุงสงวนศักดิ์เนี่ยถามว่าคนขับเนี่ยรู้หรือเปล่านะครับทางคุณหมอบอกว่า
อืม ค่ะ
แท็กซี่ที่มารับผู้ติดเชื้อที่หายป่วยจาก hospitel เนี่ยนะครับเขาจะมีการประสานเรียกแท็กซี่แล้วจะมีการแสดงเอกสารให้แท็กซี่ทราบนะครับว่า ผู้โดยสารที่มารับเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเชื้อที่รักษาหายจากอาการป่วยแล้ว
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแท็กซี่ก็รู้ว่ารับใครแล้วก็มาส่งใคร
อืม
นี่นะฮะ
ค่ะ แล้วก็เหตุผลที่ต้องให้ออกในช่วงเช้ามืดเนี่ยนะ
เออ
เพราะว่าแต่ละวันทาง Hospital ต้องรับผู้ป่วยใหม่ในตอนเช้า ฉะนั้นก็ต้องให้ผู้ป่วยเก่าที่หายดีแล้วเนี่ยออกไปในช่วงเช้ามืดนะคะ
ครับ อืม
ภาพก็เลยเห็นว่าทำไมตอนตีห้าครึ่งคุณลุงถึงกลับมาคนเดียวในช่วงเช้ามืดแบบนั้นนะคะ
ครับ เออ แต่ญาติก็สงสัยนะ
อืม
ว่าเอ๊ะปกติแข็งแรงดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำไมพอออกจาก hospitel ยังไม่ทันเท่าไหร่ยังไม่กลับไม่ทันถึงบ้านใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
มาเสียชีวิตเนี่ยก่อนจะถึงบ้านแค่ไม่กี่เมตร
อืม
นี่นะครับ
อ้าว ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะคะ สถานการณ์โควิดก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบห้า รายค่ะ รวมผู้ป่วยติดเชื้อสะสม ห้าร้อยหกสิบห้า ราย นอกจากนี้ยังพบคลัสเตอร์ใหม่นะคะ เป็นคลัสเตอร์งานเลี้ยงสังสรรค์ในพื้นที่อำเภอพระพรหม ซึ่งพบผู้ติดเชื้อรวดเดียว สิบสาม รายค่ะ นั่นทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ต้องสั่งปิด แปด หมู่บ้าน ในพื้นที่อำเภอพระพรหมนะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม พฤษภาคม อันนี้ปิดเป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
ครับ
อันนี้ในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เออ ครับ แล้วก็เรื่องของการร่วมใจกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เนี่ยจิตอาสาต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะออกมาร่วมแรงร่วมใจนะ
อืม
คืออะไรที่พอจะช่วยเหลือกันได้หรือว่าเป็นพลังกายพลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้ คนละไม้คนละมือเขาก็จะทำกันนะครับ
ค่ะ